มาเบิ่งเรื่องราวของการให้กำลังใจแก่บุคคลที่มีการทุ่มเทเสียสละทั้งแรงกายแรงใจทำงานเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เพิ่นเตรียมมอบโล่รางวัลยอดคนเมืองศรีสะเกษแก่นายอาคมเติมพิเติมพิทยาไพสิฐในงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีจังหวัดศรีสะเกษค่ะ นายวิทยาวีรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะกรรมการสภาวัฒนธรรม และเครือข่ายภาคเอกชน ร่วมประชุมคณะกรรมการสรรหาและคัดเลือก ยอดคนเมืองศรีสะเกษเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและให้กำลังใจแก่บุคคลที่ทุ่มเทเสียสละ ทั้งแรงกายแรงใจทำงานเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน โดยมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนทั่วไป และได้วางพื้นฐานการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น สามารถนำไปต่อยอดในการพัฒนาจังหวัดได้อย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนค่ะ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาและคัดเลือกประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งภาครัฐและเอกชน มีการพิจารณาร่วมกันแล้วมีมติเป็นเอกฉันท์ให้นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐเพิ่นเป็นนักเศรษฐศาสตร์ นักวางแผนและพัฒนา นักบริหารการเงินการคลังของประเทศ อดีตเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ อดีตสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพราะได้ขับเคลื่อนและกะเปลี่ยนโฉมนะ เปลี่ยนโฉมการพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานทางด้านคมนาคม และการบริหารการเงินการคลังให้มีเสถียรภาพ แม้ในช่วงที่ประเทศเฮานี่ต้องประสบกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ และล่าสุดค่ะได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการกฤษฎีกา เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี่เองค่ะ เพิ่นจึงเห็นสมควรที่สิมอบโล่รางวัลยอดคนเมืองศรีสะเกษให้กับนายอาคมเติมพิทยาไพสิฐอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นักเศรษฐศาสตร์และนักพัฒนา นักบริหารการเงินการคลังของประเทศ เพื่อให้สอดคล้องกับคำกล่าวที่ว่า นักรบเมืองโคราช นักปราชญ์เมืองอุบล ยอดคนเมืองศรีสะเกษในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ในงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี จังหวัดศรีสะเกษที่ใกล้สิฮอดนี้ค่ะ
ครับผมเป็นงานใหญ่ของทางจังหวัดนั่นเองนะครับ